นี่เทศบาลเมืองหนองคายนะครับ อยู่ที่งานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมีนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ปีเมืองหนองคายนะครับ เป็นงานกาชาดจังหวัดหนองคายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคมนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะครับ เราก็จะผ่านจุดคัดกรองนะครับ กับเจ้าหน้าที่ มานะครับ นี่สวัสดีเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ มา วันนี้วันสุดท้ายนะวันสุดท้ายนะครับคือคักเป็นพิเศษนะครับ อันนี้สำนักงานเทศบาลหนองคายนะครับ เทศบาลเมืองนะครับ ขาดไม่ได้เลยต้องมีปลาหมึกย่าง เสื้อยืดตัวละห้าสิบบาท โอ้สวยงามจังโอ้ยน่ากินน่ากินน่ากินมากเลย ละลานตาของกินของใช้ทุกอย่างนะครับนี่ โอ้ตัดผมฟรีนะครับ ตัดผมฟรีดีมากเลย ตัดผมฟรีสอนตัดผมด้วยนะครับ อืมน่ารักมากเลยกิจกรรมดีๆ ตัดผมฟรีนะครับ นี่ ขออนุญาต อ๋อ นี่นะครับ จากร้านโต้งหนองคายบาร์เบอร์นะครับ ครับ นี่นะครับ มาอ่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆฮะละเล็กละน้อยพี่น้องนะครับ คนหลาย สวยมากเลย คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะค่ะ คนเยอะ
โอ้ยสวัสดีครับ
<laughs> ใคร
มากับใครอ่ะ จ้า
กลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ เอ้า
เอาจะเมื่อแล้วอ่ะ
มาแล้วก็กลับแล้ว <laughs> เจอญาติเจอญาติญาติพี่น้อง นี่นักแสดง ของ เอ่อประวัติ เมืองหนองคายนะครับอนุสาวรีย์ปราบฮ่อเนาะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับนี่ โอ้นาฬิกาสวยๆ นาฬิกาสวยๆนาฬิกาสวยๆ อ่า โอ้ไม่แพงเลยไม่แพง นาฬิกานาฬิกา อ้าวงานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อวันสุดท้ายนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เลยมาแบบว่าแน่นๆคนเยอะนะครับนี่นะครับ งานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อและงานกาชาดจังหวัดหนองคายนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันที่ ห้าถึงสิบสาม มีนาคมนะครับวันนี้วันสุดท้ายจ้าวันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่นะครับ คนหลายคนหลาย มีดนตรีเพราะๆให้ฟัง หลายคนก็ตั้งใจตั้งใจจะมาตัก ตักไข่กาชาดนะครับหวังเอารถยนต์รางวัลใหญ่นะครับวันนี้จะแจกรางวัลใหญ่นะครับนี่ อ่อนคนหลาย มีการแสดงแสงสีเสียงนะครับนี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตักไข่
หมายเลขต่อไป หมายเลขต่อไป หมายเลข หมายเลขห้าสิบห้ารถจักรยานครับ จักรยานหมายเลขห้า
โตโยต้าซีเอ้ยฮอนด้าซีวิกนะ ฮอนด้าซีวิกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เป็นฮอนด้าซีวิกนะครับ คันนี้จะเป็นของใครนะครับนี่ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
รักเมือง
ตักไข่กาชาดนะครับนี่
เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทราบข่าวที่สมเด็จ
คนร้อยหลาย
มีพระบรมราชโองการ ให้พระยามหา ที่ได้รับมอบหมาย
นะไปดูเขาจับรางวัล
ในองค์ราชธานี ยกกองทัพเข้าเมืองหนองคาย พร้อมด้วยพระยาเทวาภิบาลเขตพระเจ้าเมือง
ครับผม
พระยามหา
ต่อไปเลยนะครับผมต่อไป
เมืองเวียงจันทน์ พ่ายไปแล้ว พากันหนีเข้า
<laughs> อยู่ที่งานอนุสาวรีย์ปราบฮ่อนะครับ แล้วก็งานกาชาดหนองคายนะครับ คนยังหลายอยู่นะครับพี่น้อง ตอนนี้ นี่สามทุ่มกว่าแล้วนะครับ คนเยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมากจริงๆ เยอะมาก เยอะมาก วันนี้วันสุดท้ายนะครับ มีแต่คนมานะครับพี่น้องเต็มไปหมดเลย แน่นมาก <laughs>
เราจะใช้ลูกบอลหมายเลขสี่ และหมายเลขหกในการออกรางวัล ขอเชิญเก็บภาพพยาน นายสมบัติอินทร์คุปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี
นี่เป็นโชว์ของน้องๆนะครับ นี่อ่ามามามา
จะทำการออกรางวัลที่สี่ มีสามรางวัล ลูกบอลครับ โดยจะใช้ลูกบอล หมายเลข หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ และหมายเลขห้า เชิญเจ้าหน้าที่ทำการออกรางวัลจากโรงพยาบาลหนองคายจับลูกบอลหมายเลขประจำวงล้อครับ นางสาววิไลพันธ์ทับลง ประจำวงล้อหลักที่สอง นางสาวนันทิยาศรีวิชา ประจำวงล้อหลักที่ห้า นางสาวอาทิตยาเผยสิริ ประจำวงล้อหลักที่สาม นางสาวพรภัสราจอมศรี ประจำวงล้อหลักที่หนึ่ง และนางสาวสุชีราอินทรสิทธิ์ ประจำวงล้อหลักที่สี่